สนับสนุนการเดินทางโดยสหมิตรมอเตอร์นราธิวาสคิดถึงรถคิดถึงสหมิตรมอเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าทุกรุ่นและศูนย์บริการซ่อม นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมอยากมาคือวัดห้วยหินแหบเขาบอกว่ามีหินรูปคล้ายพญานาคเล่นน้ำอยู่ ก็อยู่ไม่ห่างจากที่ผมไปน้ำตกกินรีเมื่อกี้เนาะ สถานที่ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับมีองค์ ปู่พญานาคองค์แม่พญานาคด้วยตรงนี้ ผมไหว้ นี่องค์ปู่พญานาคพญานาคตรงนี้นะครับ โอ้โห และตรงนั้นกำลังจะปั้นรูปพญานาคอีกแล้ว นี่ครับเป็นรูปปั้น พญานาคองค์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย เห็นปะ กำลังสร้างขึ้นครับ <coughs> น่าจะใหญ่โตเหมือนกันนะตรงเนี้ย เดินเลยมาครับจริงๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่เอง แต่เราไม่เห็นเนาะอยู่ในร่องน้ำ เป็นคล้ายๆรูป หัวงูนอนอยู่เล่นน้ำอะไรเงี้ย จะเห็นเวลาน้ำลดเนาะช่วงนี้ก็ น้ำลด เนี่ยอยู่นี่ครับผม เนี่ยเห็นไหม แปลกดีเนาะก็เหมือนอยู่นะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
คนเฒ่าคนแก่ที่คนในพื้นที่เขาเล่าที่นี่เขาเรียกว่าห้วยหินจระเข้ชื่อเขาคือห้วยหินแหบคำว่าแหบนั่นคือคำว่าหนีบภาษาภูไทยก็คือมันหนีบหัวจระเข้ไว้ ก็คือในเรื่องเล่าคือมีจระเข้ตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะ ดุร้ายแล้วก็อาศัยอยู่ตรงบริเวณเนี้ยก็คือไปรบกวนคนที่เขาชาวบ้านแล้วก็ชาวเมืองลับแลชาวเมืองเมืองบดที่เขาลงเล่นน้ำหาปลาหาปูหาปลาเงี้ย เขาก็เลยไปบอกเทวดาเจ้าที่ให้มาช่วยปราบให้หน่อย เทวดาก็เลยล่อจระเข้ตัวนั้นไปแล้วก็พอไปถึงตรงหัวฝายตรงนั้นน่ะก็เลยเอาหินหนีบหัวจระเข้ไว้ เขาก็เลยกลายเป็นหิน พอมีรูปลงสื่อในโซเชียล เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หินมันไม่ใช่จระเข้มันเป็นเหมือนงูยักษ์เหมือนพญานาคอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นพญานาคเล่นน้ำทุกอย่างมันก็ขึ้นกับจินตนาการของคนนะ
ได้คุยกับหลวงพี่เนาะเมื่อสักครู่ก็แกเล่าให้ฟังว่าองค์ที่กำลังปั้นอยู่เนี่ยองค์เนี้ย ก็คือเป็นลูกของ องค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธคือองค์นู้นเจ็ดเศียรที่กำลังปั้นอยู่เหมือนกัน ก็ชื่อเกศแก้วประกายมณีเป็นพญานาคสีรุ้งนะองค์เล็กเป็นองค์ผู้หญิง ก็คือองค์ข้างล่างนั่นแหละที่อยู่ในร่องน้ำเนี่ย ยกขึ้นมาข้างบนโอ้ย ขนลุกพูดชื่อท่าน ก็หลวงพี่เล่าให้ฟังเนาะ จำลองขึ้นมาปั้นเพื่อให้เป็นองค์ท่านเป็นลูกสาวของท่านองค์นี้ แล้วก็ หลวงพี่บอกว่าตรงเนี้ย คือแล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะว่าจะมองเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดหลักวิทยาศาสตร์ก็เป็นเหมือนกับซันแควกอ่ะก็คือเป็นการกัดกร่อนของหิน ที่ออกมาเป็นรูปนี้ในหลายร้อยปีอะไรเงี้ย แต่ผมก็รู้นะผมก็ขนลุกครับผม ก็เชื่อพวกเนี้ยเอาจริง ต้องมาเห็นกับตา ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ที่ความเชื่อของคนนะครับว่าคุณจะศรัทธาแค่ไหนคุณจะมองยังไงคุณจะเป็นยังไงแต่ผมอะคือผมมาเที่ยวแล้วผมก็อยากเห็นไงเห็นตามภาพอะไรเยอะแยะแล้วอยากเห็นของจริงก็เลยถึงมาแต่เขาดูแล้วก็คล้ายนะคล้ายงูนอนเล่นน้ำอยู่ในแอ่งอะไรเงี้ย ก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วยของคนที่ศรัทธาบูชาองค์พญานาคด้วยนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยเราไปสวย <coughs> เท่าที่สังเกตดูที่กำลังปั้นน่ะ เนี่ย พ่อปู่ศรีสุโธองค์พญานาคเก้าเจ็ดเศียรหลวงพี่บอกนะตรงนี้ก็ ลูกสาวแกคือองค์เนี้ยข้างล่างเอาขึ้นมาข้างบน เป็นพญานาคสีรุ้ง ถึงแล้วครับภูทอกสิ่งที่ผมอยากมาที่สุดของจังหวัดบึงกาฬ มาถึงวัดภูทอกก็ มีวิธีเดียวครับจะขึ้นไปดูวิวข้างบนก็ต้องเดินขึ้นครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินขึ้นนะ มีทั้งหมด7ชั้น ไม่รู้ผมเดินถึง7ชั้นหรือเปล่า เอาสัก4ชั้น5ชั้นก็พอมั้งวันนี้ เดินทั้งวันเลย ยิ่งเดินขึ้นเขาอีกแล้วไปดูวิวข้างบนว่าเป็นยังไงที่นี่ผมเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ผมอยากมา เห็นแต่ในรีวิวไม่เคยมานี่ได้มาจริงๆละ ไม่รู้ว่าจะเดิน ยากลำบากแค่ไหน ไปครับไปดูกัน ถึงชั้น2แล้วครับ แค่ผ่านมาชั้นแรกนี่ก็ เหงื่อท่วมแล้วผม เมื่อกี้เจอพระอาจารย์ หลวงพี่ก็เลยถามว่าอีกไกลไหมครับผมขอแค่ชั้น5หลวงพี่แกบอกว่า ผ่านชั้น4ได้ก็เดินสบายแล้ว แต่1กับ2นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ ต่อให้มีบันไดเดินขึ้นก็ มันก็เดินขึ้นนะ มาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬเนี่ย นอกจากจะได้ ชมอะไรที่แปลกๆนะในเรื่องของหินเป็นส่วนใหญ่ หินแปลกๆลักษณะแปลกๆต้องเอากำลังกาย มาด้วย เพราะที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเดินชมวิว แล้วการเดินขึ้นไปแต่จุดนั้น ใช้แรง ใช้กาย ฝากไว้เท่านี้เนาะ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เขาต้องเดินกันต่อแล้วครับจากเห็นข้างบน ตอนนี้ผมมาถึงชั้น4เนาะ ถ้าขึ้นในฝั่งนู้นนะ ขึ้นชั้น5ชั้น5ก็จะมีวิหารพระอยู่ข้างบนนู้นนะเห็นไหม ผมมาแค่ชั้น4พอ ชั้น4เนี่ยเขาบอกว่าเดินรอบภูได้นะแต่เราคงไม่เดินรอบภูหรอกเพราะเป็นกิโลเขาบอก ทางก็จะเสียวๆนิดนึงนะ บริเวณนี้ ไหนๆก็มาแล้วนะ ก็ได้มาแล้วอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหนื่อยเหนื่อยจริง ทางเดินก็เสียวเหมือนกัน อ๋อตรงนั้นเป็นไม้ ทางเดินก็จะ ประมาณแบบไม้แบบอยู่ริมหน้าผาริมหินเลยครับ มีความกลัวเหมือนกันผมก็วิววิวเหมือนกันนะเดินอยู่คนเดียวเนี่ย จริงๆนะนี่วิวมากเลยเนี่ยจุดชมวิวด้านบนชั้น4ก็จะประมาณแบบนี้นะครับเดินขึ้นมา ก็เห็นวิวด้านล่างเนาะ ก็สวยแปลกตาดี ฝั่งนั้นก็จะเป็นบันไดขึ้นไปทางชั้น5อีกนะฮะ ซึ่งผมว่า ผมขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน จริงๆมันก็วิวเหมือนกันหมดแหละรอบภูนี้เนาะ ว่าจะไม่ขึ้นแล้วชั้น5มาแค่ชั้น4ก็พอแต่ ไหนก็มาแล้วขอสัก5ชั้นก็พอ ตอนนี้เหงื่อท่วมเป็นน้ำเลย อาบน้ำได้เลยอ่ะผมเปียกชุ่มเลยเนี่ย เฮ้ย เดินมาคนเดียวก็สิวิววิวอ่ะเสียวๆ ข้างบนคือแบบ วิวนะดูแบบเนี้ยดูแบบ เป็นหน้าผาหินเลยแหละเป็นก้อนหินนะเนี่ยนี่คือก้อนหินอยู่ข้างๆก้อนหินแล้วเราก็เดินขึ้นกัน เอาจริงนะผมว่า เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแต่เหนื่อยยังสู้ แต่ความเสียวเนี่ยโหแม่ง เสียวจริงๆครับที่นี่ เดินขึ้นมาโคตรเสียวเลย เสียวมาเลยไม่ได้เสียวอะไรหรอกเสียว บันไดหักนี่แหละ เพราะมันก่อสร้างอยู่ ริมหน้าผาของหิน กลัวจริงๆเลยเนี่ย ชันก็ชัน ถึงแล้วชั้น 5ตอนนี้เวลาบ่าย 2ครับ ผมก็ต้องเดินทางต่อนะกะว่าจะไปที่หินสามวาฬสักหน่อย ก็ตรงนี้ก็ที่สุดแค่ชั้น 5เนาะเดี๋ยวผมจะเดินลงแล้ว ก็ได้บรรยากาศดีครับ วิวสวยดี เป็นวิวแบบ unseen ดีของประเทศไทยเนาะที่เราไม่เคยเห็น แล้วก็ผมเจอน้องๆกลุ่มนี้ด้วย นี่3คน
ตรงนู้นดิ ไม่ดู ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไม่เอาลงไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ผมว่าเวลาขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงแต่เวลาลงง่ายนิดนึง ลงจะไม่ค่อยเหนื่อย แต่ขึ้นน่ะขึ้นเหนื่อยเหงื่อท่วมไปแหละ ใครมาแล้วก็ขึ้นให้ไปให้สุดนะครับ ชั้น 7ก็ยังดีแต่ผมขอแค่ชั้น 5ก็พอ เห็นแค่วิวก็พอแล้วก็เดินลงพอแล้วครับเดี๋ยวต้องไปต่อ
เอาละครับ อีกหนึ่งสถานที่ในทริปนี้ ปลายทางคือหินสามวาฬ ต้องนั่งรถสองแถวขึ้นไปแบบนี้แหละครับ ค่าบริการคันละ 500 บาท มาคนเดียวก็จุกหน่อย แต่ถ้ามาจอยกรุ๊ปกันก็หารเฉลี่ยกันได้เลยครับ ระหว่างทางพี่โชเฟอร์ก็แวะแนะนำจุดหินหัวสิงโตให้รู้จัก แต่ถ้ามองดีๆ ก็เหมือนหินเศียรพระนอนตะแคงให้ชมกัน แปลกตาผมไปอีก
ก็ลงตรงนี้นะครับ ต้องต่อรถเป็นรถไถตรงนู้น เพื่อขึ้นไปบนหินสามวาฬ
ทางขึ้นก็แบบที่เห็นนี้แหละครับ ต้องต่อรถไถอีกรอบ เพราะกำลังทำเส้นทางใหม่ แถมก่อนหน้านี้ฝนตกถนนลื่น เส้นทางเลยเละเป็นธรรมดา และก็ต้องต่อรถสองแถวอีกคันนะครับ ทุลักทุเลพอสมควร แต่ก็สนุกดีได้ผจญภัยครับ
ในสุดเราก็ขึ้นมาถึงนะครับ แต่ว่าไปดูจุดชมวิวก่อน เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษี ฝั่งโน้นก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็คือหินสามวาฬนั่นเอง เราไปดูจุดนี้ก่อนว่าจะสวยงามแค่ไหนผมว่า สวยนะเนี่ย เห็นมองไกลๆสวยมากเลย มีป้ายด้วยขึ้นได้ไม่เกิน50คน จุดชมวิวถ้ำฤาษี เป็นหน้าผาสูงชันนะครับ มีป้ายเตือนความอันตรายด้วย ผมว่าบรรยากาศบนนี้มันวิวๆนะ ขึ้นมาก็ สวยดี เห็นวิวไกลๆนู้นเลย ข้างล่างเป็นแม่น้ำด้วย แม่น้ำอยู่ไกลๆเลยครับผม ตรงนี้เป็นถ้ำฤาษีนะเขาบอก ฝั่งนู้นจะเป็นหินสามวาฬ แต่ไฮไลท์มาที่เนี่ยก็ต้องไปหินสามวาฬเนาะ ไปดูว่าหินสามวาฬจะสวยงามแค่ไหน ขออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน ดูบรรยากาศก่อน เอาละครับ เราเดินมาถึงบนหัวหินวาฬนั่นเอง ฝั่งนั้นก็จะเป็น หินอีกลูกหนึ่งคือหินเขาเรียกว่าหินวาฬแม่ ตรงนี้ที่ผมอยู่น่าจะเป็นหินวาฬพ่อ แล้วตรงนู้น น่าจะเป็นหินวาฬลูก <laughs> อยู่บนหัววาฬครับตอนนี้ ผมว่าที่นี่มันแปลกดีเนาะ เป็นหินแบบหินใหญ่มากนะที่เนี่ยที่ผมมายืนอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมว่าอันซีนอย่างหนึ่ง มันอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วแหละ แต่ผมเองก็ยังไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งมานี่แหละ แต่รู้สึกว่ามัน หินมันใหญ่อะมันใหญ่จริง แล้วมันเหมือนจริงนะ เหมือนวาฬ3ตัวที่แบบ ว่ายน้ำกันอะแต่ว่าว่ายน้ำบนผืนป่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่มาบึงกาฬเนาะ อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ หินสามวาฬ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นแล้ว ผมต้องไปที่นึงนะ กะไปดูหน่อย อยากไปเห็นสะดือแม่น้ำโขงว่าเป็นยังไงก็ต้องเดินทางกันต่อครับ จากนี่ไปก็ประมาณน่าสัก 30-40 โลประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย เดี๋ยวถึงยังไงก็ จะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไง ก็ เจ้าที่ที่ขับรถนะครับ ขาลงเขาก็แวะให้เรามาชมตรงนี้ครับ เป็นหินก้อนใหญ่2ก้อนที่มีช่องลมด้วยนะ เรียกว่าประตูภูสิงห์นี่เลย ใหญ่มาก ดูดิ บรรยากาศตอนเย็นที่แก่งอาหงนะครับ ก็ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากมาของจังหวัดบึงกาฬ แก่งอาหงเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสะดือแม่น้ำโขง จุดนี้เองนะครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่น้ำลึกที่สุดของแม่น้ำโขงอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร ก็เลยเป็นจุดเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง บึงกาฬเนี่ยผมบอกตรงว่ามีอะไรที่แบบน่าค้นหาเยอะแยะเลย วันนี้ผมroadtripทั้งวันไปสถานที่ท่องเที่ยวตรงโน้นตรงนี้เหนื่อยมากๆครับ แต่ว่าก็คุ้มนะได้เห็นอะไรแปลกตา อยากให้คนมาเที่ยวบึงกาฬกันบ้างนะ แล้วก็ สำหรับเส้นทางroadtripเนี่ยผมต้องไปต่อที่หนองคายต่ออีกจังหวัดต่อไป ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณสหมิตรมอเตอร์นราธิวาสนะครับที่สนับสนุนการroadtripริมโขงตลอดทั้งทริปเลย และใครที่สนใจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าทุกรุ่นก็ติดต่อได้ที่เพจสหมิตรมอเตอร์ที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับที่จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเย็นนี้ผมต้องเดินทางต่อเข้าจังหวัดหนองคายครับ เจอกันครับบ๊ายบาย